สวัสดีครับวันนี้ศิษย์แก่มาในทุ่งนะครับ
ครับ
คลิปแรกที่เราโด่งดังนะวันนี้เรากลับย้อนอดีตมานะครับมาให้บรรดาแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็ บรรดานะครับ ลูกค้าที่อุดหนุนบาร์บีคิวผมนะครับ วันนี้พี่ชายามาแล้วครับผมกลับมาจากทำแต่กันใหม่แล้วเสื้อทีมยังไม่เปลี่ยนเลยฮะวันนี้พี่จะมาเมนู
หมูมะนาวครับย้อนอดีตของเราสองพี่น้องครับที่เราทำคลิปมานะครับ
อ๋อ คลิปที่เราโด่งดังนะฮะวันนี้อ้าวจัดอาวุธไปเลยพี่
ผมไม่ค่อยว่างครับไปทำกุ้งไปลูกกุ้งเลยครับ
นะครับ ฝากติดตามพี่ด้วยนะ พี่ก็จับกุ้งทั่วราชอาณาจักรครับผม
ลูกกุ้งชมชมเจ๊สาวนะครับติดต่อได้นะครับ
เอาผมเจ๊สาวแล้วครับติดต่อนะครับ
ติดต่อเจ๊สาวได้นะครับลูกกุ้ง
ไปทั่วราชอาณาจักรครับผม
ครับขอให้มีเท่าแก่ด้วยบอกกุ้งติดต่อมาเราไปได้ครับ
โอเคครับ
ติดต่อเจ๊สาวครับเท่าแก่
จัดไปเลยครับพี่ ลวกหมูแล้วครับผมวันนี้เราไปทำแต่นะครับแห่เช้านะ เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดเราก็เจออีก ที่วัดเดิมนะครับผม
เราไม่ต้องให้สุกมากครับ
เพราะพวงเราไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ
ตรงนี้งานชุบครับลูกกุ้งงานชุบ
กุ้งครับผมฝากชมเจ๊สาวด้วยนะครับ
นี่ครับ
จับกุ้งทั่วราชอาณาจักรครับผม เมนูอะไรนะพี่
หมูมะนาวครับ
หมูมะนาวครับ
วันนี้เราจะมีลูกชิ้นลูกชิ้นหมูมามามาเพิ่มมา ใส่ปนกันไปเลยครับ
นี่ครับ คลิปแรกที่พวกเราทำนะครับก็คลิปนี่ครับบรรยากาศและก็ตรงนี้เลยครับผม
เรา ตรงนี้ไม่ไม่มีเวลามาช่วยช่วยน้องทำครับช่วงนี้งานเยอะ งานเราเนี่ย
อันนี้เอฟ ซี ขอมานะครับเราก็เลยเอาพ่อครัวมาทำให้ดูแล้วผมนี่ยังไงครับ
นี่ครับ ลวกลวก
ลวกกันสดๆเลยครับหมู นี่ครับหั่นกันแดงๆแล้วเนี่ย
ครับ ครับหมูแดงๆนะครับนี่ครับ
เนื้อเด้งๆเลยครับ
ลวกไป
ยอด
วันนี้เราเล่นแต่มามีหลายหลายคนครับเราต้องทำเยอะๆเพิ่ง
น้องยังอยู่นะฮะ
เล่นแต่เพิ่งเสร็จครับ
เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดสิบสอง
ก็มีแต่แต่
นะฮะ
ฝากแต่วง
นางรำทุกคนนะครับผม วันที่สิบเอ็ดนะแห่เช้าวัดจันซื่อนะครับผมสิบสอง วัดบางเลนเลยวัดบางเลนไปหน่อยนะ ขอบคุณในด้านเจ้าภาพทุกคนนะครับผมที่หาพวกเราทีมงานศิษย์แก่นะครับแล้วก็บรรดา เอฟ ซี แล้วก็ขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านนะที่อุดหนุนนะครับผมเดี๋ยววันอังคารนะครับเจอกับพวกเรานะครับ วันอังคารเจอกับพ่อค้านะครับ
นะครับ
ที่เดิมครับผมประตูน้ำนะข้าวเดี๋ยววันนี้มาดูฝีมือ พ่อครัวศิษย์พ่อแก่ก่อนครับ
หมูมะนาวเราไม่ต้องให้สุกมากครับให้เนื้อมัน
ยังไง นะ แล้วลวกไม่ต้องสุกมากแล้วพี่เขาบอกนี่ครับ แต่ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เต็ม เต็มชามนะครับหมู เดี๋ยวมีลูกชิ้นหมูเพิ่มอีกครับเสริมครับ
คลิปแรกที่เราทำนะที่ทำคลิปมาก็ทำคลิปกับข้าวนะครับผมแล้วก็ทำตรงนี้
ทำ ที่กับข้าว
นะครับ แล้วก็บรรดาแม่แม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แล้วขอมาครับพี่ยายามาทำอีกทีวันนี้เราก็จัดให้เลยครับผม กลับมานะ นี่ครับเต็มจานแล้ว
เต็มชามนะตอนนี้ นี่ครับลูกชิ้น
นี่อะไรพี่
ลูกชิ้นหมูครับ เราเราเสริมเราเสริมเราลวกลวกหน่อยลวกลวกให้มันเป็นให้มันนี่
สะดุ้งน้ำนิดหน่อย
ลวกน้ำนิดหน่อย เรากินแบบพื้นๆบ้านๆครับ เราไม่ต้องอะไรนี่มาก
ยั่วๆเด้งๆแล้วผมพี่เดี๋ยวนะ
ตอนนี้เตรียมชามแน่เลย ลวกมันสุกพอโอ้โหชามเดียวไม่พอแล้วครับ <laughs> เยอะชัด เออเอานี่ก็ได้เดี๋ยวลวกน้ำนิดหน่อยแล้วก็
ลุกนี้เลยพี่
เดี๋ยวใส่นู้นเลยกันเอาน้ำ
ตามภาษาชาวบ้านแล้วพี่ชาวบ้าน
นี่ครับลูกชิ้นหมูครับ เราเพิ่มเข้าไป
เป็นกับแก้มรสเด็ดนะครับผม
รสเด็ด
แล้วก็กับข้าวก็รสเด็ดเหมือนกันครับ แต่
ง่ายๆครับ
จะหนักไปทางในเรื่องด้านอะไร แต่ด้าน กับแก้ม ดูนะฮะ
คนเราเยอะครับเราต้องทำเราต้องทำเยอะเพราะ
มีลูกน้องยังอยู่นะฮะ
เล่นเล่นแต่เพิ่งกลับมาครับ
ใช่ครับ
เราก็ต้องทำ
ก็เป็นอย่างนี้นะครับบรรดาแต่วงนะฮะกลับมาก็จะเลี้ยงลูกน้องนิดหน่อยครับผม
ก็กินพื้นๆครับตามภาษาบ้าน
ใช่อ่าเดี๋ยวพี่เอา
บ้านเราครับตามภาษา
เอา ลวกหน่อยเดี๋ยวพี่คลุกนี้หน่อยอ่าลวกน้ำลวกอ่าน้ำร้อนลวกน้ำลวก
ชาม ชามนี่ไม่ได้นะ
ทีแรกจะจะคลุกในนี้นะแต่ว่ามันมันเยอะครับผม มันฟูมา
อ่าน้ำนี่ต้มเลยมันได้ไม่แห้งอ่ะ ใส่ไปเลย น้ำมันร้อนอยู่แล้วครับ
นะครับคลิปแรกที่ผมทำคลิปมานะครับก็เป็นตรงนี้เลยครับแล้วก็เป็นคลิปกับข้าวนะฮะ
ใส่ไปเลย
จัดไปเลย
จัดไปถ้วยไม่พอครับเดี๋ยว
ครัวสิบแก่ครับผมเป็นไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พริกครับ หอมแดงครับแล้วก็ ต้นหอมผักชีครับ ใส่ไปเลยครับไม่ต้องไอ้นี่
ครอบครัวชยาของเราครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาว่างผมจะมาทำให้ดูอีกนะมาให้พี่พี่เขามานะช่วงนี้พี่เขาจับกุ้งบ่อยครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง
ใช่ ฝากชุมเจ๊สาวด้วยนะครับผม รับจับทั่วราชอาณาจักรครับผม ดูเป็นไงครับดูครับเนื้อเด้งๆนะครับผม
นี่ครับ น้ำยำครับเราใส่
นี่
เราก็เพิ่มเติมใส่ ปรุงแห้งไปด้วย
มีอะไรไหมพี่พี่ใส่อะไรบ้าง
ใส่ผงชูรส
รส
รสดีตำหลักเขาไม่มีกุ้งนะครับ
นะ ใส่แล้วครับผม
ใส่นะครับน้ำ
อันนี้น้ำพี่กระปุ้งมาแล้วนะครับนี่ครับผมสปอนเซอร์ของเรานะครับโรงไม้นะครับ
ปรุงมาแล้วครับ
โรงไม้สถาพรครับผมขอบคุณสำหรับเสื้อนะฮะใครจะมาทำเสื้อให้เราได้ครับเราก็โปรโมทให้นะครับผมนี่ครับเสื้อแต่วงศิษย์พ่อแก่นะครับผม ขอบคุณโรงไม้สถาพรนะครับ ที่ ครับเป็น เอฟ ซี ทำเสื้อทีมให้เรานะฮะขอบคุณครับ เรามาต่อกันเลยครับผมนี่ครับพี่เขาเริ่ม
อ้าวใส่ชามเลยเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วใส่จานกันเลย
หมูมะนาวทำง่ายๆครับ ทำกินกันได้
ดูครับนี่ครับดูครับ
เด้ง
เนี่ย ฝีมือพวกครัวศิษย์พ่อแก่นะครับผม นี่เราไม่ได้ทำกันมานานแล้วนะ
นานนานนะ
อันนี้ เอฟ ซี ขอมานะแม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี ครับจะให้พี่ยายามา ลงครัวเราบ้างครับผม ช่วงนี้งานก็เยอะกันนะครับผม เดี๋ยวออกพรรษาแล้ว งานเริ่มเยอะนะเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดเจอเราที่วัดจันซื่อนะสิบสองเจอเราที่เลอวัดบางเลนหน่อยนะครับ
งามเรื่องงามเรื่องเยอะ
ครับพี่ก็เสร็จแล้วนะครับผมผมมีวุฒิมาอันนี้เขาเรียกว่า
ตะขาบ
อืมตะกร้า
เฮ้ยตะเกียบ
อ๋อตะเกียบตะเกียบครับผมมาชิมกันเลยครับพี่โมพี่เหรอ ดูครับ
อร่อยหรือไม่อร่อย
สำลักความอร่อยเอาไหมครับครัวสิบพ่อแก่นะครับก็ไม่ใช่เลยครับเป็นพี่ยายานะครับที่มา ครับผมวันนี้ครัวสิบพ่อแก่ไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม